ตอนนี้เราถึงหาด อันนี้เป็นหาดวอนนภานะคะ ก็ถัดมาจากบางแสนแหละก็มาเช้าๆ อากาศดีมาก แล้วก็ฟ้าใสแบบนี้เลย ตอนนี้แบบว่า ลมดีมากนะคะ แล้วก็คนยังไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มาจุดถ่ายรูปกันได้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปถ่ายตัวอย่างให้ดูเนาะ โอเค ร้าน Artory Cafe นะคะ ตั้งอยู่ที่หาดวอนนภานะคะ ตัวร้านก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่สีขาวตัดกับสีฟ้า แล้วก็เป็นโลโก้จุดสีเหลืองนะคะ ก็ร้านค่อนข้างน่ารักเลยแหละ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ก็มีแบบให้ความสดชื่น แล้วก็เป็นกาแฟที่ใช้น้ำตาลโตนดด้วยเป็น signature ของร้านเลย ร้านแรกที่เราแวะ คาเฟ่ร้านแรกนะคะ Artory Cafe ที่หน้าหาดวอนนภาเลยเนอะก็สไตล์แบบบ้านสีขาวๆนี่แหละ แล้วก็เราสั่งกาแฟมาคนละอย่างเนอะมาลองชิมดูก็ถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs> คนเยอะ คนเยอะมากทั้งข้างนอกข้างในร้านนะคะ แต่ว่ารสชาติโอเค ราคาก็ประมาณนึงแหละเนาะเพราะว่ามันมีค่าแบบสถานที่ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ที่อันนี้เป็นคาเฟ่ที่หนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปได้ถอดรองเท้าเนอะ ภายนอกร้านนะคะ ก็จะมีที่ให้นั่งชิลแล้วก็จะมีจุดมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายก็เลือกกันตามใจชอบเลย อยู่ร้าน iseacream แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอสั่งร้าน เดี๋ยวรอสั่งไอติมเนาะ ก็คือหน้าร้านเขาจะประมาณนี้อยู่ในตึกด้านหลังของมารีนา <laughs> มารีนาที่พักเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ร้านน่ารักอยู่ ที่2แล้วนะคะ iseacream ตอนนี้กำลังรอไอติมกันอยู่ <laughs> ได้เลยนะตังเราสั่งวันนี้เราสั่งเมนูอะไรคะ
Hello Breakfast
Hello Breakfast ได้แล้วได้แล้วปะปะปะ
ได้แล้ว
นะคะอันนี้รสอะไรนะคะ
อะไรนะ Rainbow
อะไรนะ Rainbow แต่นี่เป็น
Hello Breakfast
Breakfast Hello Breakfast นะคะ ก็หน้าตาน่ารักน่ารักน่าเอ็นดู 129 บาท
อันนี้นี่เห็นไหมเป็นเบคอน
เป็นเบคอนแล้วก็เป็นไข่ดาว แล้วก็เป็นขนมปัง แต่ว่าไอติมเราเลือกเป็น rainbow นะคะ ก็รีบกินหน่อยเพราะว่า
ละลายแล้วละลาย
จะละลายแล้วจริงจริงจริง
ปุ๋ยชิมก่อนชิมก่อนอร่อยอร่อย เบคอนนะไอซอส
ขนมปังแข็งดี แน่นๆ แต่ว่าก็มีความ หอมเนยอยู่
เป็นคุกกี้
ระหว่างไปคาเฟ่ที่3นะคะ ก็บางแสนคนเที่ยวเยอะมากนะช่วงนี้มันใกล้กรุงเทพก็มาเที่ยวกันเยอะๆเนาะ
อ่ะ
ชิมนะจ๊ะ เมื่อกี้ชิมแล้ว อันนี้ก็โอเคอยู่นะ เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย ตัวนี้
อืม
แป้งนุ่ม แล้วก็ถั่วอร่อย
อันนี้ก็หอมอันนี้ก็หอมหอมถั่วมากเลยแล้วก็นุ่มหนุบ
อ่ะวาราบิเป็นไงบ้าง เนื้อมันเด้งดีเนาะ
อืม
แล้วเย็นๆหน่อยไหมไม่รู้
หอมแล้วก็ไม่หวานมาก
โอเค
อืมอร่อยอร่อย
ว้าวเลยอ่ะ ว้าวอยู่ ค่ะที่ชิมวาราบิไปเมื่อกี้
วาราบิอร่อยมาก
อร่อยมาก อันนี้เนาะ
อร่อยมากจริงๆอืม
นุ่มๆแล้วก็แบบถั่วหอมซอสก็โอเค
นุ่มแล้วก็หอม สู้ญี่ปุ่นได้เลย
ใช่ซื้อญี่ปุ่นได้แต่อันนี้ค่ะเป็นไง
อันนี้ไม่กิน
มันนี้กินอยู่
อันนี้ก็นุ่มนุ่มตัวแป้งนุ่มยืดเลย
นุ่ม ก็แป้งมันนุ่ม แป้งมันนุ่มมากแล้วก็ไส้ถั่วแดงก็ถั่ว
ถั่วแดงก็ดี
ดีงามนะคะร้านนี้ญี่ปุ่นมากญี่ปุ่นจ๋า กินแต่ขนมนะคะ ก็ได้เวลากินข้าวสักทีเนาะมาทะเลเราก็ต้องกินซีฟู้ดนะคะ ก็ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารวิวดีนะคะ อยู่อ่างศิลาก็สั่งกุ้งหอยปูปลาตามปกติที่เรามาทะเลนี่แหละ แต่ว่ารสชาติใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือบริการดี แล้วก็ที่นั่งกว้างขวาง วิวดีสมชื่อจริงจังค่ะ ร้านนี้ก็แนะนำเนาะสำหรับใครจะมาทริปบางแสน อิ่มท้องกันแล้วเราก็แวะขึ้นเขาสามมุขหน่อยนะคะ มาไหว้พระขอพร แล้วก็มาหาน้องๆลิง น้องๆลิงที่นี่ก็อาจจะซนนะคะ แต่ว่าดูไม่ได้ดุร้ายเนอะแล้วก็ไม่ได้มาเกาะแกะอะไรเรามาก แต่เขาจะเกาะแกะรถก็เวลาขับรถก็ต้องขับช้าๆดีๆ เพราะว่าเวลารถสวนกันเขาก็กระโดดข้ามไปข้ามมาด้วยเนาะ จากนั้นก็แวะมาจุดชมวิวตรงนี้เลยนะคะ ก็มาถ่ายรูปช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินก็ได้ อาจจะได้ถ่ายรูปกับพวกน้องลิงด้วยนะ เราแอคท่ารอเธอแล้วมาหาเราด้วยนะ
อยู่ที่จุดชมวิวเขาสามมุขแล้วนะคะ ก็ตรงนี้แบบ <laughs> ลมแรงมากแล้วก็
ใช่แล้วก็มีฝูงลิงเยอะมา
ลิงน้อย ใช่ฝูงลิงน้อยเยอะมาก
ก
แต่ตอนนี้แบบ3 โมงกว่ายังกับพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนี่ย
อากาศเย็น
ก็ ใช่อากาศเย็นก็มาถ่ายรูปตรงจุดชมวิวตรงนี้กันได้เนาะ เจอน้องลิงก็ขับรถกันดีๆนะจ๊ะ นะคะ เป็นจุดถ่ายรูปของร้านนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือมาถ่ายตรงซอกห้องน้ำ <laughs> ถ่ายซอกห้องน้ำเท่านั้น แต่กาแฟโดยรวมโอเคเนาะ
จุดไฮไลท์ใช่
ใช่ใช่เมนู
กาแฟโดยรวมอร่อย
แบบกาแฟอร่อย
วัน
แต่ว่าเมนูไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ากาแฟโอเคบรรยากาศดี
และนี่ก็เป็น one day trip ในบางแสนแบบฉบับของเรา3คนนะคะ ก็ง่ายๆแหละก็เที่ยวครบจบทุกอย่างนะคะ ภายในวันเดียวก็ไปเช้าเย็นกลับเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ละกันค่ะเผื่อใครสนใจจะไปที่ไหนก็จะได้ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะเอาละเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย